เดี๋ยวรู้จักคอยดู วันนี้กูจะตกปลาดอกเก๋าดอกแดงสิบโล
ไอ้สัตว์เอ้ยนี่กูรอมาครึ่งวันมึงดูได้แล้ว
กูก็ไม่อยากจะบอกนะต่อให้กูเมาแค่ไหนปลาก็แดงสัตว์ดีเลยวับคนนี้
เรือเลย
ว้ายหายดีพุ่ง สวัสดีครับตอนนี้ผมทำตัวเป็นคนที่เรียบร้อยมากเนื่องจากมีแต่คนด่ากูวันนี้ผู้ร่วมทางของเรามี รู้เลยนะว่าทำไมกูเป็นคนหยาบคายพูดจาไม่เพราะมีคำสบถตลอดเวลานี่ไอดอลของเราครับ
มึงเป็นมึงเป็นมาตั้งแต่แรกเลยเหี้ยไม่ต้องมาอ้างกูหรอก
มีจานป้อมีเจโนตมีเจผมมีลุงอ้วนลุงอ้วนกำลังถ่ายรูปอยู่เรื่อยนะครับแล้วก็นี่ผู้ชักนำของเราวันนี้พี่จ๋าจะพาไปตกอะไรวันนี้
ไม่รู้พาไปดูปลากระมงก่อน
ไปดูปลากระมงแล้วปลาไม่แดกไปดูทำไม
เอาก็พาไปดูไงพี่ตกได้ไม่ได้มันอีกเรื่องนึง
เอาอีกแล้วพูดจาไม่ต่างกับเยี่ยตู่เลย
ได้มากได้น้อยมันก็อยู่ที่คนตกนะครับ เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวขาดก็โทษไตอย่างเดียวมันก็ไม่ได้หรอก
เอาเหี้ยอะไรเนี่ยมึงมาไต่อะไรเนี่ยตอนนี้ผมตั้งใจว่าผมจะมาตกปลาเก๋าเอ่อมีความคาดหวังว่าจะได้ปลาไหมครับลุง
โอ้โหถามกูเหี้ยได้ประสบประซิวกูก็โอเคแล้วเหี้ย
เอาเอาเอาพอแล้วเหี้ยเกียรถ่ายเดี๋ยวก็ไม่ถ่ายใหม่ หลังจากที่ปลาไม่แดกคือกูอ่ะเป็นคนที่มีความสามารถในการตกปลาสูงมากอยู่แล้วเวลาที่กูตกปลาไม่ได้มึงสังเกตง่ายๆเกิดจากอะไร
ไม่มีฝีมือ
เฮ้ยเหี้ย อ๋อยังยัง
โอ้เพลินนะหินดุนะ
อืมไม่กลัวหรอกหินน่ะเออมันติดหินจะดู action เหมือนมีปลาอย่างงี้แต่ก็ยังดีว่ะ นี่เว้ยการสับแบบ
ผ่านไปแล้วชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงต่อไปต้องได้ยี่สิบกิโลนะ
ยังสี่ห้าทีเดียว
สิบห้านาทีก็ไม่ได้กระจอกทั้งไตทั้งคนตกทั้งคนขับเรือ เลยว่ายกทีม
การด่าว่าเรากระจอกพอกัน
แท็กเล่าด้วยนะให้เล่าไปแล้วนะ
เป็นไง เป็นไง
แล้วนะ
มึงรู้จักยังเรือนจันไรอ่ะ
เนี่ย
มึงรู้จักร้านเรือนจันไรไหมไหน
ปกติ production มันจะอลังการกว่านี้คือ จ้างคนดำน้ำไปเอาปลาเกี่ยวเบ็ด ไม่ใช่
แสดงว่าไม่แสดงว่าวันนี้ตำแหน่งนี้หาย
ตอนอย่างนี้หาย
อ่ามึงบอกคนตัดนะว่าคลิปนี้คือความจันไรเขียนชื่อหน้าคลิปนะความจันไร
หมาแทะนะหลุดจากปากไม่ทันถึงพื้นกัดอีกอ่ะ
ทำไมไม่แดกเลยวะกูชื่อเสียงฝีปากเลยเว้ย
ตอนแรกก็นึกว่าไอ้โน๊ตกระจอกคนเดียวไอ้เหี้ยกระจอกทั้งทีมเลย ไม่มีใครได้สักคน
เฮ้ยมึงสู้บ้างดิ ใจ สู้บ้าง ยอม
ปลา
มีปลา มีปลาแน่นอน มีปลา
ปลาปลากินแต่ว่ากินไม่ไม่ถูกเหลี่ยม
คือกูเนี่ยไม่ได้เอ่อเครียดเรื่องตกปลาไม่ได้ รู้สึกว่าหูข้างขวากูเนี่ย แม่งได้การกระทบกระเทือนมึงเอามึงดูวิธีการแก้ไขนะ เอาทิชชู่แผ่นหนึ่ง
อ๋ออุดหูไอ้
เออ เอา
ก็เมื่อกี้กูถามเลยบอกว่าไอสัตว์ตกลงกูต้องเงียบไหมเผื่อปลาจะได้มากินเยอะขึ้นอะไรเงี้ย ก็บอกไม่เกี่ยว
เดี๋ยวรู้จักคอยดู วันนี้กูจะตกปลาดอกเก๋าดอกแดงสิบโล ไอ้ไอ้จ๋ายเลิกตกปลามงตกปลาเก๋าเถอะ
ตกเลยตกไงก็ไม่ได้
กูให้มึงตกดอกแดงดอกทองมึงตกไปหมดเลยเอาสักดอกหนึ่งปลาซิวปลาช่อนเฮียอะไรก็ได้เอามาสักตัวนี่
เลือดไหลออกจากปากไอ้สัตว์ ไม่เคลียร์ บอกเลย เดี๋ยวมึงคอยดูด้วยวันนี้ไอ้ลุงเหมียวอะมันจะรู้ว่ามันคิดผิดเดี๋ยวกูจะไปสร้างความแค้นรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกูนอนก่อนห้านาที
ห้านาที
เดี๋ยวกูไป บอกเลยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมาเลยนะ กูต้องทำการล้างแค้น ลุงเหมียวนะให้มันรู้เรื่องรู้ราวกูจะไม่พูดกูจะเคลื่อนไหวกูใช้ความนิ่ง สยบการเคลื่อนไหวให้มันรู้ว่าการตกปลาที่แท้จริงนั้นเป็นยังไง ไปบุ้งมึงไป นิ่งๆเดี๋ยวพูดอะไรเดี๋ยวดู
ดูอยู่นี่ดูมาชั่วโมงกว่าแล้ว
รู้จักที่ไหม
ดูอะไรล่ะ
watching watching
กูว่าจะไม่พูดแล้วมึงยังจะหันมาเล่นกูอีก
ถ้าเกิดว่าชัยชนะมันจะอยู่กับกูอ่ะยังไงมันก็จะอยู่กับกูเดี๋ยวมึงคอยดูชัยชนะในการตกปลามึงรอแป๊บความจริงก็ดีนะคนจะได้รู้ว่าปลาต้องแพงกว่าจะตกได้สัตว์
ขอแบบ
เคยฟังเคเทคมาเอาอยู่ครับจะได้จะได้รอแป๊บ
ขอ side dish ขอ side dish
รอย่าง
แบบว่าแบบว่าแบบ
รอแป๊บเลยมันไม่แดกสักทีวะไอ้สัตว์
รอย่างปลา
ฮะอีปลาไอ้เหี้ยเยตังทุกวันเยตังกระมังปังปัง
เราต้องให้เขา
แดกเซ่
ไอสัตว์เอ้ยนี่กูรอมาครึ่งวันมึงดูได้แล้ว
ตั้งเตา
ทำไม
เอาเตามาย่างปลาไอ้ตัดได้แล้ว
ว่าเอามาม่าครับดีกว่าเอามาลวกแล้วเอายี่นี่หั่นเป็นชิ้นเล็ก
ไม่ตั้งเตาแล้วตั้งใจว่าทำบาร์บีคิว
เดี๋ยวแม่นี่กูนกรอทั้งวันหมายแรกเที่ยง
อ่า
อันนี้กี่โมงกี่โมง
สองโมงสี่สิบ
สองชั่วโมงได้ปลามาตัวหนึ่ง
กูว่าเอาปลาเล็กไปอ่อยเหยื่อ กูบอกเลยว่าได้แน่ไหม
เฮ้ยไต
ไอ้ดอกมาแล้ว
ใจ
ไต
แบบนี้
โอ้ยงองอขนาดนี้แปดโลอ่าไม่เสียชื่อไตแล้ว
เขาผมเป็นซุปเปอร์สตาร์เลยครับ เขาผมซุปเปอร์ซุปเปอร์ตายครับ
ความสนุกมาแล้ว
ได้ยินเปล่าเปล่า
โอ้ย กูขอโทษก่อนเลยกูขอโทษก่อนเลยเย็ดโดออกมาชั่วโมงกว่ามันมีความสุขแบบนี้นี่เอง
มาแล้วปลาเก๋าเว้ยด่ากูไม่ได้เลยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยแค่นี้ก็ใหญ่แล้ว
ได้
นี่คืออะไรปลาอะไรนะ
ปลาเก๋าส้ม
เอาอะ
เก๋าส้ม ยังไงยังไงยังไง
มาแล้วมาแล้ว
ไหนไหนเฮ้ย
นั่นไง ปลาเก๋าดอกแดง
โอ้ยเลย
โคตรเหรอ
โอ้แล้วมัน
โอ้ย
อันนี้คือโลกว่าใช่ไหม
อันนี้คือประมาณสักสองโลได้นะ
เหรอ
โลกว่าสองโล
อันนี้ถือว่าปกติใช่ไหม
โอ้กินกิ๊กด้วยเป็นไง
ประมาณโลแปดอ่ะ
ให้รู้มือกันบ้าง เฮ้ยจ่าย
โอ
จ่าย้ รอตายแล้วเว้ยไอ้น็อตมึงรอตายแล้ว
ย โอ้สุดยอด ไอ้เหี้ยไม่เสียชื่อแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
เอาพูดใหม่ดิเมื่อกี้
ไม่เอาโอเคกูยอมแพ้เลยว่าขอโทษด้วย วันนี้มึงได้สามตัวแล้วกูก็โอเคแล้วก็จบนี่คือจบแล้วใช่ไหมเข้าฝั่งแล้วใช่ป่ะ
ยังยัง
อ๋อยังเหรอ
นี่เป็นเรือตกปลาไหม
ดูนี่คือเรือตกปลา
แต่วันนี้มีแต่มือกลองไอ้เหี้ย อย่าถามเลยนะว่าการตกปลารอบนี้แม่งเป็นยังไงบอกเลยไร้สติถ้าเกิดว่าเห็นว่ากูได้ปลาน้อยไม่ต้องแปลกกูรักความเบา มึงเลิกอะไรมึงเลิกถ่ายเฮ้ยกูอายเขาเลยต่อให้กูตกได้ปลาตอนเนี้ย เฮ้ยไอ้ยี่ปลาแดกไอ้สัตว์ ปลาไม่แดกแล้วบอกแม่งเป็นเหี้ยเนี่ย
เฮ้ยตัวใหญ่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 
ไอ้มึงไปมึงต้องแย่งซีก่อนเดี๋ยวไอ้บ้อง
ไอ้สัตว์ ปล่อยไปไหม
โลดอ่ะ
โอ้ยไฟเอ้ย
ไอ้ปลาแดกไอ้
เฮ้ย
ไอ้สัตว์ไอ้หัวดอ
ไอ้เหี้ยเลย
เอาแล้วไอ้เหี้ยดูนี่ไอ้หัวดอมึงมาใส่ภาษากูไอ้คันนั้นเป็นเหี้ยเนี่ย
เนี่ยมันก็
เฮ้ยเอาตีแล้วเว้ย
เฮ้ยติดแล้วไอ้เหี้ยนี่
แดกขนาดนี้เชื่อสามทีก็ยังแดกอยู่เชื่อโง่จัด
ยกขั้นมันยกขั้นเก็บไส้ ยกขั้นเก็บไส้อย่าพูดอย่างเดียวเออ
ด่าไม่ได้เลยฟ้าแล้วโง่
ป้าป้าป้า
แดก
อ๋อ ดูจากการโยกแล้ว ประสบการณ์กูมี
กูก็ไม่อยากจะบอกนะ
ทางขวา
ต่อให้กูเมาแค่ไหนปลาก็แดงสัตว์
ทางขวาครึ่งโลครึ่งโลไม่เกินทางขวา
เอาขึ้นก่อนนะมึงดู
ทางซ้ายอ่าไม่ถึงโลมาเจ็ดขีด
กูมึงขึ้นก่อนแน่นอน
ไอ้วัวจามนี่
มึงเก่งแค่ไหนไอ้สัตว์มึงขึ้นช้ากูแน่นอนมึงคอยดู
เกินเจ็ดขีดจะเอาตังค์จากกูเลยกูว่ามึงไม่เกินเจ็ดขีด ไม่เกินเจ็ดขีดมึงเอามาเลยพันหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง
มึงจะมาเกณฑ์ทำคุยอะไรเจ็ดขีดเอาให้ได้ก่อน
พันหนึ่งพันหนึ่ง
ไม่มีทาง
พันหนึ่ง
กระจอก
พันหนึ่ง
ไอ้ควาย
ไอ้สัตว์
นี่ไงไม่เกินครึ่งโลไอ้ควายอ่ะมึงชักเลยกูบอกแล้ว
นี่แน่นอนจะกินเย็ดแม่มาพี่นี่สัตว์
อ่ะมึงจะเจ็ดขีดตามมึงนะดู
เกินแต่อันนี้เกินแน่นอน
นิดนึงมึงจะเอาตังค์กูเลยเหรอ เจ็ดจุดห้าเอาตังค์เลยเอาถ้ามึงอยากได้ตังค์กูเอาไปเลยเจ็ดพันปลาตรงนี้เจ็ดพันกูบอกว่าเจ็ดขีด
ดีไหมนะเดี๋ยวพี่ให้เจ็ดพัน
กูบอกว่าเจ็ดขีดดูจากการวัดเลยนะ
พี่ให้เจ็ดพันทิปสามคน
แต่แม่งงัดขึ้นมาเจ็ดจุดห้า
ดีไหม ตอบนะนะตอบนะนะถามมานะถามมาดีไหม
ไอ้คุย แม่อย่าเลย
อ่านี่ไง
ไอ้สัตว์เลย
ไอ้สัส
ราคาคุยทั้งนั้น
อะไร
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
แดงเขี้ยวแดงเขี้ยว
แดงเกี้ยวเว้ยแดงเกี้ยวเว้ย
แดงเกี้ยวคืออะไร
กระพงแดงกระพงแดงพี่
แล้วแต่ว่าเราสับช่างคือแดงเขี้ยวเนี่ย
จับได้จับได้
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เฮ้ย
ยกเลยวับคนนี้
ขึ้นเรือเลย
ว้าวตายดีพุ่ง
ไป
ให้ขอขอลุงอ้วนขอลุง
ไป
โอ้อะไรวะไปอยู่มันเป็นตัวเล็กยังอยู่ตัวใหญ่หลุดแล้ว คือกูไอ้ตัวใหญ่เมื่อกี้มันดึงออกเลยมั้ยล่ะ จ่ายดู เมื่อกี้แม่งดูดนะดู นี่
นี่นี่นี่
ดู นี่เก็บแม่ดึงออกฟืดเลย เอางี้ดีกว่า กูตกปลาไม่เก่งไม่ใช่ประเด็นแต่มาแล้วใครไม่มัน
เอ้
อันนี้คือสิ่งที่ต้องตอบ
ย เอ้ยทำไม
เอาพ่อมึงตอบเลยมึงตอบไปโลกรู้เลยว่า
เอาเกียร์กูมันแล้วแต่ว่านี่กูรอย่างปลานะตอนนี้กี่โมงสักบ่ายสามนะ
เรื่องเอาเขาเลย
กูว่าโอเคแล้วมึงเลิกได้แล้วเพราะว่ากูกูโอเค
ไม่เหรอลุงกระจอกลุงกินเหล้าไม่ไหวแล้วเหรอ
เอ้าไอสัตว์
ไอสัตว์เอาจริง
คือมันไม่พูดเรื่องตกปลากระจอกเลยนะ
ๆกูบอกเลยวันเนี้ยกูไม่ตกอะเดี๋ยวกูจะไปแดกเอาละกูว่าปิดคลิปไปละบ๊ายบาย
เอ้าทำไมปิดง่าย
ก่อนที่เธอจะเข้าแล้วสิ้นใจ ขอจากไป ในใจโหยหา เขาเป็นของคนอื่นเขาเอาไว้ในใจ เขาเป็นของคนอื่น ตั้งแต่ ในความอ่อนแอในใจ